สวัสดีค่ะ เราไปต่อที่ราศีเมษธาตุไฟนะคะ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีเถาะกระต่าย ดาวเกตย้ายราศีค่ะ เข้าไปอยู่ในเรือนราศีสิงห์ธาตุไฟ ความหมาย ของดาวเกตพอสังเขปนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาที่เคยทำมา จะส่งผลดีหรือร้ายต่อชีวิต คุณสมบัติด้านดีของดาวเกตก็คือมีศีลธรรม ซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรม ถ้าเป็นผลเสียก็ ฟุ้งซ่าน จิตคิดริษยา ถ้าเป็นบุคคลก็ คดโกงยอกย้อน เลียนแบบนะของเลียนแบบ บุคคลต่างชาติ ถ้าเป็นการ ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็เป็นความยุ่งยาก การเดินทางไกลติดต่อต่างประเทศ เหตุการณ์สวดมนต์นั่งสมาธิ สถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เหตุการณ์ก็จินตนาการ คิดไปเอง เพ้อมโนนะคะ หลอกตัวเอง ความหมายเยอะค่ะ กับคำว่า ดาวเกต ดาวเกตในราศีสิงห์ธาตุไฟ เกตอยู่ในเรือนธาตุไฟ ก็ ร้อนเกินไปถึงขั้นโอเวอร์นะคะ ถ้ามีบุตรหลาน ในวัยหนุ่มสาวก็ควรให้ ได้เรียนรู้รสพระธรรม ของพระศาสดานะ ได้บทเรียนบ้าง จะทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า อย่างถูกต้อง งดงามมีสุขในบั้นปลาย ดาวเกต ของชาวราศีเมษธาตุไฟ เกตกระตุ้น เป็นแรงเชียร์ให้กับราศีสิงห์ปุตตะ ปุตตะ บุตรหลานบริวารเพศตรงข้าม คนอ่อนวัยกว่า การผลิดอกออกผล การแต่งงาน ความหมายเยอะค่ะ ปุตตะ โครงการเป้าหมาย ความสำเร็จ ความรื่นเริง สุขสนาน หรรษา สิ่งใหม่ๆ คนอ่อนวัย บุตรหลานบริวาร สิ่งเล็กๆนะคะ ดาวเกตกระตุ้นดาวอาทิตย์ในเรือน ปุตตะนะคะ อ่าก็ มี ความทุกข์เพราะบุตรนะคะ บุตรจะทำให้เดือดร้อน ผลร้ายนั้นก็ จะตกอยู่กับบุตร นะ หรือคนที่เรารักนะคะมีเหตุให้ พลัดพรากจากกันนะ เกตกระตุ้นดาวอาทิตย์ยศศักดิ์อัครฐานราชาโชคนะอยู่ในเรือนเพื่อน นะเพื่อนเก่า สิ่งเก่าๆของเก่าของแก่นะคะ คนรักเก่าๆค่ะ อาทิตย์ราชาโชคมีโชคดังราชาด้วยผลบุญเก่าทำไว้ดีหนาไม่ซื้อไม่หาก็มาเอง นะเพื่อนเก่า สมัย วัยเรียนนะคะ มีเหตุให้พลัดพรากจากกันไป นะอันนี้ก็ มีเหตุให้ปีนเกลียวนะปีนเกลียวกับเพื่อนฝูงค่ะสัจจะเพื่อนการงานการสังคมญาติมิตรพี่น้อง นะเพราะว่าตนเองนะคะ อาทิตย์ราชาโชคนะกับเพื่อนเก่า พบกับดาวพุธนะคู่มิตรสติปัญญาประสบการณ์ นะพุธอริ นะเพราะความเชื่อมั่นในตน ก็กลายเป็นคนที่ ยิงนะคะ ยโสโอหังค่ะ มีโอกาส ปีนเกลียว กับเพื่อนเก่าของเก่าของแก่นะของเก่าค่ะ อาทิตย์พุธสติปัญญาวิชาการประสบการณ์กับเพื่อนการงานการสังคม นะมีการแข่งขันเกิดขึ้นค่ะ ตรีโกณไปที่ดาวเสาร์เพื่อนการงานการสังคม ดาวเสาร์การงานอาชีพค่ะลาภนะมีผล การงาน ขัดแย้งกับกลุ่มเพื่อนการงานการสังคม ตนเองค่ะ มีลาภ ที่มั่นคง ติดต่อค้าขายทางไกลค่ะ ลาภมั่นคงแล้วมีการเงินผลประโยชน์จากหุ้นส่วนคนรักคู่ค้าคู่ครองนะคะ การงาน ทางไกลโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ มีการเงินรายได้ผลตอบแทนดี ก็นี่อันนี้ก็คือพอสังเขปนะคะ